รวมคลิปสนุกๆของน้องนิชา EP 2ไปชมกันเลยจ้า
ชาเลยน้องกันนะแม่ไปถูไร
ไม่แล่นี่แล่เองตาตอนที่ทำน้องงั้นถ้าหนุ่ยสักคำยังอ่อนหนุ่ยให้ทำไม่พอนี้ฉันก็มาให้หนุ่ยแล่ เอ๊ะเกี่ยวอะไรกับหนุ่ยนี่ใครช่วยทำมาเทีย ว่าพ่อกับแม่ทำกันเองนี่นี่นี่ ใครเกิดไข่แบงก์ก็แล้วเองนี่นี่ไม่ใช่ช่วยแบงก์นี่ ใครเกิดไข่แบงก์ก็แล้วเองนี่นี่ไม่ใช่ช่วยแบงก์นี่ พอ
ไอ้เร่ลาวะจ้า
ถูกพักการเรียน2 วัน
เอาเป็นไอ้เร่ลาวเป็นทุกประกันเรียน
ก็เพื่อนผู้ชายไง มันทะเลาะกันถึงมันต่อยกัน
เอาแล้วเกี่ยวอะไรกับหนุ่ยไอ้หนุ่ยทุกประกันเรียน
ก็ไม่เกี่ยวเพื่อพอมันบอกครูว่ามันต่อยกันเยงนุย มันต่อยกันเยงนุย ทั้งที่นุยเคยบอกมันแล้ว ว่าทั้งสองคนไม่ได้อยู่ในสายตานี้เลยไม่ได้อยู่ในสายตานี้เลยแต่มันก็ไม่ฟังแต่มันก็ไม่ฟัง
จริงเหรอจ้า
จริง
โอ้ ย่าเลยอะ ขนาดนั้นเลย
นี่ว่าที่ยายโรงเรียนนะพอแต่นี่กลัวว่าเว้ยถ้ายายไปมันจะเป็นแบบนี้แล้วแต่ถ้ายายไปมันจะเป็นแบบนี้แล้ว
ไอ้เชื่อลังกะ เชื่อแม่มันแรง มาแล้วจ้าใบเกรดออกใช่ไหมวันนี้นายเอามาเลยดิ ไอ้ไรอะจ้าได้ตั้งที่38เด็กในห้องมีกี่คนนะ
40 คน
40 คนได้ที่38ไอ้ไรนี่เพื่อนมีแต่เกรดหนึ่งอะได้แต่เกรดหนึ่งทั้งเพเลย เกรด3เกรด4ไม่มีเลย
ได้เกรดหนึ่งอะไรถูกแล้วแหละพอจะมาทำห้าเกรดสามเกรดสี่อะไรของพออะให้ตังไปโรงเรียนวันละ20แล้วใครมันจะมีกำลังใจไปทำข้อสอบอะพอ ให้ตังไปโรงเรียนวันละ20ทำห้าเกรดสามเกรดสี่เอามาจากไหน
มาแล้วจ้าใบเกรดออกใช่ไหมวันนี้นายเอามาเลยดิ ไอ้ไรอะจ้าได้ตั้งที่38เด็กในห้องมีกี่คนนะ
40 คน
40 คนได้ที่38ไอ้ไรนี่เพื่อนมีแต่เกรดหนึ่งอะได้แต่เกรดหนึ่งทั้งเพเลย เกรด3เกรด4ไม่มีเลย
ได้เกรดหนึ่งอะไรถูกแล้วแหละพอจะมาทำห้าเกรดสามเกรดสี่อะไรของพออะให้ตังไปโรงเรียนวันละ20แล้วใครมันจะมีกำลังใจไปทำข้อสอบอะพอ ให้ตังไปโรงเรียนวันละ20ทำห้าเกรดสามเกรดสี่เอามาจากไหน แม่ค่ะแม่ค่ะนี่เอาน้ำอัดลมขวดหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ 20 บาทจ้ะ
แม่ค้าแม่ค้ามีแฟนยังอะ
อ๋อแม่ค้าไม่มีแฟนที่จ้ะ
Yes ในถ่ายถูก
อ๋อในใจทุกได้เพื่อแล้ว
หน้าตาแบบนี้คงไม่มีใครเอา หน้าตาแบบนี้คงไม่มีใครเอา แม่ค้ามีไข่ไก่ไหมคะ
มีค่ะ
หน่อยเอา20ค่ะ
ได้จ้า นี่ถ้าเรียกแม่ค้าคนสวยนี่แม่ค้าให้ไข่ไก่ฟรีเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะในเสือกินดีวะ ไม่เป็นไรค่ะในเสือกินดีวะ
แรงนะเธอนะ
อ๋อพอดีที่บ้านซ่อนแม่ผูดโกหกค่ะปา อ๋อพอดีที่บ้านซ่อนแม่ผูดโกหกค่ะปา
ลาบเลยกับลูกค้านี่